สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Man United ครับ เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าเคสการยืมตัวของเจดอนซานโชไม่มีออปชั่นในการซื้อขาด ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับ เผยเหตุผลทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจึงไม่อยากใส่ออปชั่นซื้อขาดในดีลดอร์ทมุนด์ขอยืมเจดอนซานโชเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มองไกลไปถึงค่าตัวในซัมเมอร์นี้ การเจรจาระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในดีลขอยืมตัวเจดอนซานโชปีกชาวอังกฤษ ต้องหยุดชะงัก หลังมีรายงานข่าวว่าแมนยูไม่ต้องการใส่เงื่อนไขที่เสือเหลืองสามารถซื้อขาดได้เมื่อสิ้นสุดสัญญาหลังจากจบฤดูกาลนี้ กรณีมีข่าวว่าทั้งสองสโมสรคุยกันลุล่วงแล้ว และดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปี ก็เตรียมบินไปสมทบกับทัพดอร์ทมุนด์ที่กำลังจะไปเข้าแคมป์เก็บตัวที่มาเบย่าต้นสัปดาห์หน้า ในช่วงที่บุนเดสลีกาพักเบรกหน้าหนาว อย่างไรก็ตามนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวชื่อดังนี่ระบุว่าแมนยูไม่ต้องการใส่เงื่อนไขซื้อขาดใดๆ ในสัญญายืมตัวครั้งนี้ เนื่องจากมูลค่าของซานโชในเวลานี้น้อยจนเกินไป แมนยูมองว่าหากซานโชไปทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับดอร์ทมุนด์อีกครั้ง ก็จะสามารถเพิ่มค่าตัวได้มากขึ้น ถ้าขายขาดในช่วงซัมเมอร์ทำให้ไม่อยากใส่ออปชั่นไว้ โดยต้องการแค่ปล่อยยืมตัวอย่างเดียวเท่านั้น ทีนี้แมนยูซื้อซานโชมาจากบรูเซียดอร์ทมุนด์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัวสูงถึง เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ แต่กลับทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง ยิงได้แค่ สิบสอง ประตูและทำได้อีก หก แอสซิสต์จากการลงสนาม แปดสิบสอง นัดในทุกรายการ รวมทั้งยังมีปัญหากับทางด้านเอริกเทนฮักกุนซือชาวดัชอย่างหนักอีกด้วย สรุปแล้วจนถึงตอนนี้เจดอนซานโชนี่ยังไม่ได้ย้ายไปอยู่กับบรูเซียในรูปแบบของการยืมตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ถึงแม้ว่าจะได้ไฟเขียวมาแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้การเจรจาขั้นตอนสุดท้ายยังไม่สามารถที่จะหาข้อสรุปได้ ก็คงจะต้องลากยาวกันอีกสักพักหนึ่งครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนีแห้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ปาดหน้าคว้าตัวติโมแวกเนอร์ไปร่วมทัพ ฟลอเรียนเพชเทนเบิร์กนะครับ นักข่าวชื่อดังจากทางด้านสกายเยอรมันระบุว่าติโมแวกเนอร์ ศูนย์หน้าของทางด้านอาร์แบไลป์ซิกเตรียมที่จะย้ายไปอยู่กับทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยสัญญายืมตัว หก เดือน พร้อมออปชั่นเซ็นถาวรในช่วงซัมเมอร์ ขณะนี้การเจรจาระหว่างสเปอร์กับอาร์แบไลป์ซิกกำลังเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้าย และตัวนักเตะพร้อมที่จะเดินทางออกจากศูนย์ฝึกซ้อมของทีมกระทิงแดงมายังกรุงลอนดอน เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับต้นสังกัดใหม่เร็วๆนี้ โดยทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์จะเป็นฝ่ายรับผิดชอบค่าเหนื่อยของเขาทั้งหมด ติโมแวกเนอร์ตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักตั้งแต่ก่อนเปิดตลาดเดือนมกราคม โดยแมนยูมองว่าแข้งรายนี้คือเป้าหมายลำดับต้นๆในการเสริมทัพ แต่ทว่าสุดท้ายพวกเขาก็ไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้ทางด้านไลป์ซิกพิจารณา โดยผลงานของอดีตนักเตะเชลซีฤดูกาลนี้ลงเล่นไปทั้งหมด สิบสี่ นัด แต่ว่ามีส่วนร่วมกับประตูที่เกิดขึ้นแค่ สาม ลูกเท่านั้นเอง อันนี้ต้องบอกนะครับว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะว่าไม่เคยคิดเลยครับว่าแมนยูนี่ควรจะไปดึงทางด้านทิโมแวกเนอร์เข้าสู่ทีม รวมถึงเคสของทางด้านโชโปโมแตงเหมือนกันนะครับก็ไม่สนับสนุนเหมือนกันครับ ไม่อยากจะให้แมนยูนี่ไปคว้าทางด้านโมแตงเข้ามานะครับ มันไม่ได้เป็นการตอบโจทย์เลย แม้ว่าจะเป็นระยะสั้นก็ตามครับ เรโดกานาโชนะครับ คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ คาราโชครับ นักเตะปีกตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนธันวาคมแหมก็ได้มาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งรอบนี้ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับสำหรับทางด้านกานาโช โดยปีกวัย สิบเก้า ปีครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดทั้งฤดูกาลนี้เลยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะในเดือนพฤศจิกายนหรือเดือนธันวาคม แต่ว่าผลงานของเขานี่ดีอย่างต่อเนื่องครับ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลผ่านมาครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูก overhead kick ครับ ที่เอาชนะทางด้านเอเวอร์ตันไปได้ เขาได้ผลโหวตนี่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาชนะทั้งทางด้านจอห์นนี่อีแวนแล้วก็คอบบี้ไมนูไปได้ครับ ทางด้านดิมิทาเบอร์ทอฟนะครับ อดีตนักเตะศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาระบุครับว่ายังไงเสียแมนยูนี่ก็จะมีการเซ็นสัญญาคว้านักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่ว่าจะเป็นในเดือนนี้หรืออาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ก็ได้ แมนยูจะมีการเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้า ถ้าหากไม่ใช่เดือนมกราดังนั้นก็จะเป็นในช่วงซัมเมอร์ อองโทนี่ มักซิยาลกำลังจะออกจากทีมไป มาคัส แรชฟอร์ด ฮอยลุนก็อยู่ที่นั่น แต่ที่ทางด้านกานาโชเขายังเด็กมากๆ เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้สูงมากๆ แต่ว่ากานาโชเขาก็เป็นนักเตะที่มีแววมีความสามารถ เขายังสามารถที่จะพัฒนาเพิ่มได้อีก ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจก็เห็นแล้วนะครับว่าคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมไปแล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะซื้อนักเตะศูนย์หน้า แต่ว่าจะเป็นใครอย่างนั้นหรอ ผมไม่รู้ มันเป็นสิ่งที่ดีเสมอแหละที่จะมีการแข่งขันกัน แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังด้วย เพราะว่าถ้าหากคุณไปซื้อนักเตะที่มันไม่ใช่ มันไม่ถูกต้อง มันก็จะสร้างปัญหาให้กับ dressing room คุณจะต้องระมัดระวังอย่างมากในการที่จะดึงนักเตะศูนย์หน้าเข้าสู่ทีม คุณต้องการอยากจะได้ทีมที่ดีนะครับ ทีมที่ทุกๆคนนี่สามารถที่จะ support ซึ่งกันและกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงเล่นก็ตาม แมนยูต้องการจะจะได้ศูนย์หน้าที่สามารถจะสร้างสิ่งนี้ได้ สามารถที่จะบอกนักเตะคนอื่นๆได้ อย่างเช่นทางด้านมาคัส แรชฟอร์ด อย่างเช่นทางด้านฮอยลุน อย่างเช่นทางด้านกานาโช พวกเขาจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้น ไม่อย่างนั้นก็จะมีนักเตะคนอื่นๆ ที่รอคอยจะก้าวขึ้นมาแทนที่นักเตะเหล่านี้ ต้องหานักเตะที่เป็นที่ยอมรับนะครับ ทั้งใน dressing room เนี่ยสำคัญมากนะครับ แล้วก็นักเตะที่พอเข้ามาแล้วคาดว่านักเตะในทีมคนอื่นๆเนี่ยจะให้ความเคารพครับ แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้ ฮันนิบาลเมชบี้นะครับต้องการที่อยากจะย้ายไปเล่นให้กับเซบีย่าในเดือนนี้ ในรูปแบบของการยืมตัวก่อนนะครับ หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เพิ่งจะมีการขยายสัญญาออกไปนะครับใช้ออปชั่นขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีสำหรับทางด้านฮันนิบาลเมชบี้ครับก็จะอยู่กับทีมไปจนกระทั่งถึงถึงซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็พร้อมๆกันกับทางด้านอารอนแวนบิกซาก้าและก็รวมถึงทางด้านวิกตอร์รินเดอร์ฟด้วย ปรากฏว่าฮันนิบาลเมชบี้ครับตอนนี้เขาบอกนะครับว่าเขาตัดสินใจแล้วนะครับต้องการที่อยากจะย้ายไปอยู่กับเซบีย่าทีมที่กำลังดิ้นรนหนีการตกชั้นครับในศึกลาลีกานี่ก็ตกรอบศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วนะครับจบด้วยอันดับบ๊วยครับตอนนี้นี่ก็ต้องรอลุ้นอย่างเดียวนะครับว่าจะต้องอยู่รอดปลอดภัยครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่ครับอดีตหนึ่งยักษ์ใหญ่ทีมหนึ่งทำผลงานยอดเยี่ยมมากเป็นเป็นราชาแห่งบอลยูโรป้าครับอาจต้องบอกบอกอย่างนั้นนะครับ เรอัลมาดริดนี่เป็น King of UEFA Champions League ครับแต่ว่าเซบีย่านี่ต้องบอกว่าเป็น King of Europa แต่ว่าฤดูกาลนี้นี่ไม่ไหวเลย โดยทางด้านฮันนิบาลเมชบี้นะครับดูเหมือนว่าโอกาสที่จะได้ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะว่าตำแหน่งของเขานี่มันเป็น defensive midfield แล้วตอนนี้นี่ดูเหมือนว่าเอริกเทนฮากนี่จะไว้เนื้อเชื่อใจในตัวของทางด้านคอบบี้ไมนูมากกว่าครับเขาก็เลยต้องการที่อยากจะย้ายออกจากทีมครับก็เลือกแล้วนะครับว่าเป็นทางด้านเซบีย่ารอให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่โอเคเท่านั้นเองครับ แมนยูถ้าอยากจะได้ทางด้านโอลิเซ่ต้องเร่งแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลอยากจะได้นักเตะคนนี้แล้วตัวนักเตะดีดูเหมือนว่าอยากจะย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลล่าสุดลิเวอร์พูลครับก็ต้องการอยากจะได้ทางด้านโอลิเซ่ด้วยโดยมองว่าจะเป็นตัวตายตัวแทนของทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โดยคาดว่าทางด้านลิเวอร์พูลนี่จะมีการยื่นข้อเสนอให้กับคริสตัลพาเลซในเดือนนี้นะครับเข้าใจกันว่าค่าฉีกสัญญานี่อยู่ที่หกสิบล้านปอนด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เป็นทีมแรกๆนะครับที่มีข่าวต้องการอยากจะได้นักเตะคนนี้แต่ว่าจนถึงณตอนนี้ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นครับจากฝั่งของปีศาจแดงในขณะที่ลิเวอร์พูลครับพวกเขาเริ่มที่จะรุกแล้วก็มีข่าวกับทางด้านเอ็มบัปเป้ด้วยนะครับ พวกเขาถ้าหากต้องการอยากได้เอ็มบัปเป้ก็ต้องขายทางด้านซาร่าครับสถานเดียวเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้ดิพวกเขาต้องการอยากจะได้โอลิเซ่ครับเอาว่ายังไงครับสำหรับทางด้านเซอร์จิมพร้อมไหมที่จะดึงทางด้านโอลิเซ่ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตอนนี้แฟนปีศาจแดงก็กำลังรอนะครับว่าใครครับจะกลายมาเป็นนักเตะคนแรกที่ได้ย้ายมาอยู่กับแมนยูในเดือนมกราคมนี้หลังจากที่มีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะนี่เต็มไปหมดครับ และก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ